สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมกับผมนะครับจิ๊บนัสมิจังเฮ้ยนัสมิจัง <laughs> เช่นเคยครับผมนะครับวันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมครับผมนะครับนะวันใหม่ครับผมกับ กับเหตุกับข่าวที่ถือได้เลยว่า ช็อกนะฮะถือว่าช็อกอย่างแรงเลยจริงๆนะครับผม นะฮะ เมื่อวานเพิ่ง live stream Toywars มาวันนี้ก็มานั่งถ่ายคลิปนะฮะเพราะวันนี้มี ข่าวที่ถือได้เลยว่าที่ที่ผมไปพูดเมื่อกี้นี่แหละครับก็คือว่าช็อกจริงๆครับผม กับการย้ายค่ายครับผมนะครับนะคือตอนตื่นขึ้นมาเอ้ยไม่ใช่ตอนมานั่งเล่นคอมเนี่ยผมจะเปิด Facebook แต่แรกๆผมก็จะมา เอ่อ เปิด Talesrunner นะครับผมไป เอาของแล้วออมเอาของนะครับไม่ใช่ไปเล่นเกมทอย Talesrunner นะฮะนะเออโอเคแม่งโหลดช้านะครับผมนะฮะก็เนี่ยมันขึ้นหน้านี้ใช่ไหมครับเออแล้วข้างล่างตรงเนี้ยมันก็จะมีพวกข่าวนะครับผมนะผมเห็นข่าวข่าวหนึ่งที่มันดูสลดตาก็คือประกาศเรื่องการเปลี่ยนแปลง นะครับผมซึ่งผมไม่ได้ชี้แบบนี้นะแค่ผมอ่านดู นะครับแล้วผมก็คิดว่าเฮ้ยอะไรวะเปลี่ยนแปลงอะไรวะเกม Toywars ผมก็เลยโอเคเอาของก่อนแล้วเอาของก่อนหลังจากนั้นผมก็เข้าไปที่เพจนะฮะ Toywars เข้าไปที่เว็บไซต์ของเกม Toywars ครับผม แล้วก็มาเจอข่าวนี้ครับ ข่าวประกาศเรื่องการเปลี่ยนแปลงผู้ให้บริการ Talesrunner พอผมได้ยินหัวข้อข่าวแล้วเอาแล้วไงล่ะ เฮ้ยเฮ้ยข่าวจริงเหรอวะนึกว่าข่าวปลอมคือไอ้เรื่องเนี้ยมันเคยมันพวกมันก็มีนะมันเคยเจอนะแต่ว่าเป็นข่าวปลอมไม่ใช่เรื่องจริงนะครับผมมันเป็นข่าวปลอมมันเป็นข่าวแบบ เอาไว้หลอกเล่นกันนะครับผมแต่ว่า เนี่ย ของจริงครับ เรื่องจริงครับไม่ได้ไม่ได้เล่นด้วยของจริง ซีเรียสเลยครับนะเราลองมาอ่านดูครับว่ามัน มันเขียนอะไรบ้างครับผมนะฮะ ก็ประกาศเรื่องการเปลี่ยนแปลงผู้ให้บริการเกมออนไลน์ Talesrunner ในประเทศไทยเนื่องจากบริษัทเจ้าของลิขสิทธิ์เกมออนไลน์ Talesrunner ประเทศเกาหลีใต้ได้เปลี่ยนแปลงผู้ให้บริการเกมออนไลน์ Talesrunner ในประเทศไทยจากบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชน เป็นบริษัทเอเชียซอฟต์จำกัดมหาชนตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองห้าห้าเก้า เป็นต้นไป บริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชนขอแจ้งผู้เล่นทราบว่าข้อมูลทั้งหมดของผู้เล่นจะถูกโอนย้ายไปยังผู้ให้บริการรายใหม่ทั้งหมดสรุปรายละเอียดดังนี้ ข้อมูลในเกมทั้งหมดจะไม่มีการรีเซ็ตเอออันนี้ดีหน่อย <laughs> ถ้ารีเซ็ตก็เหี้ยแหละครับนะฮะ ผู้เล่นสามารถเติมเงินได้ถึงวันที่ ยี่สิบ เมษายนนะฮะก็คือวันที่ ยี่สิบ คือเส้นตายคือวันที่ ยี่สิบ นะฮะใครอยากจะใช้เงิน cash นะฮะเป็นครั้งสุดท้ายในในค่าย ที โอ ที นะครับอยากใช้บัตร ที โอ ที เติมเงิน Talesrunner ก็รีบใช้ซะนะฮะเกินก่อนวันที่ ยี่สิบ เมษายนนะครับนะ ผู้เล่นต้องใช้เงิน cash ให้หมดก่อนเปลี่ยนผู้ให้บริการโอ้ไม่ต้องห่วงแล้วครับเงิน cash ไม่เหลือแล้วแหละตอนนี้ <laughs> นะฮะ ก็วันที่ สามสิบ เมษายนนะครับผมนะฮะ เนื่องจากนโยบายของผู้ให้บริการรายใหม่ กูละกลัวเหลือเกิน นะฮะ <laughs> ว่าถ้าเปิดมาครับ เปิด Talesrunner เซิร์ฟ เซิร์ฟของเอเชียซอฟอ่ะ เปิดมาปุ๊บ เอาอีกเชี่ยเงิน ที อาร์ เงิน cash กูหายเกลี้ยงนี่ชิบหายสิครับพี่น้อง ถ้าเงิน ที อาร์ ผมหายหมดนี่ผมปวดหัวเลยนะ ผมเซ็งมากเลยนะ เออ <laughs> ส่วนเงิน cash ก็ช่างมัน เหลือแค่สามร้อยเองนะฮะ ไม่ต้องห่วงนะฮะ <laughs> นะครับผม และบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชน จะยุติการให้บริการทั้งหมดในวันที่ สามสิบ เมษายน ตั้งแต่เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้า ก็คือเที่ยงคืนแหละนะ ง่ายๆเลย ถ้าสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมสามารถสอบถามผู้ให้บริการใหม่ได้ที่ หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ ไม่ใช่ หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ นั่นมาสั่งพิซซ่านะฮะ นะ หรือว่า หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ นั่นสั่ง เค เอฟ ซี สั่งพิซซ่ามากิน ทุย ยังไม่จะตลกอะไรตอนนี้ไหมเนี่ย นะฮะ เราทีมงานทุกคนขอขอบพระคุณนะครับ โอ้โห ซึ้งเลย <laughs> อยากจะร้องไห้ นะฮะ ผู้เล่นเกม Talesrunner ทุกท่านจากใจที่ให้รับกะที่ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีเสมอมาตลอดระยะเวลา เก้า ปีที่อยู่ด้วยกัน ไม่มีวันไหนที่เราจะไม่รักกัน ขอบคุณในความรักที่มีให้ ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้อยู่ข้างเคียงกันมา และเราขอยืนยันว่าเราจะยังคงให้บริการเกมออนไลน์ต่อไป ขอให้ติดตามเกมออนไลน์ตัวใหม่ของเรา และสนุกไปด้วยกันเหมือนเช่นวันวาน จากทีมงาน Talesrunner ที โอ ที โอ้ อันนี้ อันนี้ขนลุกนะ ขนลุกนะเนี่ย โอ้โห ไอ้คำว่า ไม่มีวันไหนที่เราไม่รักกัน ขอบคุณให้ความรักที่มีให้ขนลุกเลยนะ สุดยอดนะเนี่ย คำคม <laughs> วลีเด็ดแล้วเนี่ยนะครับ สุดยอดมาก ตบมือครับ ตบมือไม่ได้นะฮะ เพราะผมถือไมค์อยู่นะฮะ นะ ก็ ผมรู้สึก ซึ้งนะ ที่ ที โอ ที เนี่ย ดูแลเอาใจใส่ให้กับ ผู้เล่นนะฮะ มาตั้งเป็นเวลาถึง เก้า ปี เก้า ปีนี้ถือว่าอยู่มานานมาก ตั้งแต่ปีไหนวะ <laughs> คือมันนานมากครับผม นะฮะ นะ ก็มันถึงเวลาที่เราต้อง จากไปแล้ว แต่ว่าเป็นการจากไปเพื่อเริ่มต้นใหม่ครับผมนะฮะ นะ อืม แต่ว่าก่อนที่เราจะมาพูดอะไรซึ้งๆนะครับผม เรามาพูดเกี่ยวกับค่ายใหม่ที่เราจะได้เจอกันในวันที่หนึ่งพฤษภาเป็นต้นไปครับผม ก็คือ Asiasoft Asiasoft เนี่ยประวัตินะฮะ เมื่อจะต้องต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณ หกเจ็ด ปีที่แล้ว Asiasoft ถือว่าเป็นค่ายยักษ์ใหญ่ที่ได้รับความนิยมสูงมากในสมัยนั้นนะครับผม นะฮะ มีเกมมากมายเปิดเล่นมากมายครับผม นี่คือหน้าตาหน้าต่างของ Asiasoft ผมเปิดให้เลยนะฮะ นะ นะครับ นะ สมัยนั้นเนี่ยผมรู้จัก Asiasoft นะฮะ เพราะว่าผมไปเล่นเกม Origin ไง สมัยตอนนั้นนะผมยังไม่รู้จัก Talesrunner นะ ผมไปเล่น Origin แล้วผมก็รู้จัก Asiasoft Asiasoft มันจะมีค่ายย่อยอีกสองค่ายย่อยก็คือ Play เอฟ พี เอส กับ Play Park ซึ่งตอนนี้ก็เหลือแค่ Play Park ค่ายเดียวแหละครับผมนะฮะ นะ โอเค เดี๋ยวเรามาเข้า Play Park กันดีกว่าครับผมนะครับ นะ โอเค Play Park นี่เป็นค่ายพันธมิตรของ ของ เอ่อ เดี๋ยวนะโอเคโอเคนี่ครับ PlayPark ครับผมฟึบ ครับเข้าไปเลยนะฮะ PlayPark เนี่ยเป็นค่ายที่เป็นค่ายที่อยู่คู่กับ Asiasoft ครับผมเป็นค่ายที่เปิดตัวออกมาครับมันจะมีเกมมากมายครับผมนะฮะและ PlayPark เนี่ยมันมีทั้งของสิงคโปร์เวียดนามอินโดนีเซียฟิลิปปินส์มาเลเซียคือง่ายๆว่า PlayPark เนี่ยเหมือนคล้ายกับ Garena ครับผมเหมือนคล้าย Garena ครับผมนะฮะนะที่มันจะมี มีมีของสิงคโปร์มีของเวียดนามมีของแบบ ประเทศอาเซียนของเราครับผมและนี่คือเกมทั้งหมดของ PlayPark ที่เปิดณขณะนี้มี Ragnarok อันนี้ที่หนึ่งเลยนะฮะที่ทำให้ PlayPark นี่รู้จักนะฮะ Asiasoft นี่คือ ดังนะครับผมในสมัยนั้นนะฮะนะแล้วยังมีโอ้โหเกมเยอะนะเนี่ย <laughs> นะครับนะแล้วก็จะมีอะไรอะ โยไอโยกังเหรออันนี้ผมไม่เคยเล่นผมไม่รู้จักนะฮะอันนี้เป็นเกมจากญี่ปุ่นนะผมเคยเล่นครับผมนะฮะ แล้วก็มี Origin ครับผมที่ที่ผมเคยเล่นมาเมื่อ สี่ห้า ปีนะลืมแล้วนะฮะผมแต่ว่าเป็นเกมที่ผมเคยเล่นแล้วผมชอบนะสมัยนั้น นะครับนะ PlayPark เนี่ยเปิดมาเยอะครับนะแต่ก็มีประวัติที่ไม่ค่อยดีในพักหลังๆนี้แหละครับนะคือตั้งแต่ที่ เอ่อ Garena เนี่ยเข้ามา Asiasoft แทบสู้ไม่ได้ครับผมนะเพราะ Garena นี่คือเขาจัดหนักจริงๆเงินเขาเยอะครับนะฮะ Garena เนี่ยต้นกำเนิดมาจากประเทศสิงคโปร์แล้วก็เปิดให้บริการทั้งมาเลเซียคือมาเลเซียกับสิงคโปร์มันอยู่ด้วยกันนะฮะแล้วก็มีของอินโดนีเซียเออมี เออไต้หวันไต้หวันก็มีนะไต้หวันรัสเซียรัสเซียก็มีนะรัสเซียแล้วก็โอ้ฟิลิปปินส์ครับผมเป็นต้นแล้วก็มาที่ไทยนะครับผมนะโอเคแล้วเรามาพูดว่าถ้า Talesrunner ไม่อยู่ PlayPark แล้วจะไปอยู่ค่ายไหนครับเออเราเราคิดเล่นๆนะโอเคคือถ้าไม่ได้อยู่ใน Asiasoft แล้วไปอยู่อย่าง Garena เนี่ย ผมคิดว่า Talesrunner อาจจะบูมแตกก็คือจะมีคนเล่นเยอะมากครับผมเพราะว่า Garena เป็นค่ายที่ ดูแลทุกเกมไม่มีเกมไหนที่เขาจะจะจะปล่อยทิ้งร้างไปเลยคือทุกเกมเขาดูแลหมดไม่ว่าจะเป็นทั้ง HoN พี บี แอล โอ แอล นะครับผมนะโอเคผมเปิดให้ดูตอนนี้ผมเปิด Garena อยู่นะครับนี่ครับแล้วก็นี่ครับแล้วก็มีเกมมือถืออีกเยอะด้วยนะครับผมนะ พี โอ อี Thailand Lost Saga Lost Saga นี่คือเมื่อก่อนเขาอยู่ Asiasoft นะแต่ตอนนี้คือเขาย้ายมาอยู่ Garena แล้วนะครับเพราะ Garena เขาไปซื้อมาครับผมนะฮะนะเออ โอเคนะครับผมนี่ League of Legends HoN นะครับผม FIFA ครับผม พี บี นะฮะนี่โอ้หลายเกมมาเนี่ย เนี่ยครับนี่คือเกมทั้งหมดของ เอ่อ Garena นะครับเกมออนไลน์นะไม่ใช่เกมมือถือนะเกมมือถือเราไม่นับนะฮะก็ถือว่าเปิดประมาณโอ้โหสี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด เจ็ดเกมครับผมซึ่งทั้งหมดนี้เขาก็ดูแลหมดครับคือเขาทำนะเขาดูแลทุกเกมนะใส่ใจผู้เล่นไหมก็ใส่ใจครับผมนะฮะนะว้าว เลเวลขึ้นแล้วเก้าสิบแปดแล้วด้วยอีกสองเลเวลก็ร้อยหนึ่งแล้วนะฮะ <laughs> โอเคเข้าเรื่องต่อนะครับนะก็แต่ว่า คงเป็นไปได้เป็นไปได้ยากที่การีที่ Talesrunner มันจะไปอยู่ Garena ครับผมนะ เพราะว่า Garena เนี่ย เขาจะเอาเกมฟอร์มยักษ์เกมดังๆมาเปิดนะครับผมนะนะเอออย่าง FIFA พี บี แอล แอล ฮอนเนี่ยแหละครับผมคือเกมแบบฮิตระดับต้นๆของประเทศเนี่ยเขาจะเอามาเปิดนั่นแหละครับ Garena เขา เขาจะเอาเกมแบบคุณภาพแบบแรงๆโหดๆนะนั่นแหละครับนะ Talesrunner อาจจะอยู่ยากหน่อยนะฮะเอ้ย Talesrunner Talesrunner อาจจะ อาจจะยากหน่อยที่จะไปอยู่ Garena ครับผมนะฮะนะส่วนอย่างน้อยเรื่องดีหนึ่งอย่างก็คือ อย่างน้อยมันก็ไปอยู่ไม่ไปอยู่ค่ายจังไรอย่างค่ายนี้ครับ <laughs> ไอ้ค่ายนี้แหละครับวินวินเนอร์ออนไลน์นะฮะวินเนอร์ออนไลน์นี่คือเป็น มีเกม X-Shot ที่เป็นเกมออนไลน์เกมแรกๆเลยที่ผม ลงทุนเนี่ยเล่นแบบ ตะกุยตะกายเต็มที่เมื่อโอ้กว่าห้าปีนะ <laughs> นานมากครับผมห้าครับห้าหกปีแล้วนะฮะตอนนี้ผมไม่ได้เล่นแล้วเพราะว่าโปรมันเยอะครับผมนะฮะนะเนี่ยแหละโปรนี่แหละอาจจะเป็นเรื่องที่ผมอาจจะพูดถึงหน่อยกันนะนะครับนะ เนี่ยครับนะเพราะว่าวินวินเนอร์เนี่ยวินเนอร์เนี่ยเขาเปิดเกมหลายเกมนะครับผมนะฮะแต่ว่าก็ปิดไปแบบรวดเร็วทันใจครับผมนะฮะเพราะว่า คือมันกระแสมันไม่ดีไม่ใช่หรอกคือแบบเกมมันดีแหละแต่ว่าไอ้ค่ายนี้มันทำซะซะเละเลยครับผมนะฮะชอบสร้างกระแสไม่ดีออกมาเรื่อยๆครับผมนะฮะนะ ก็เลยค่ายนี้ก็เลยเป็นแบบ คือยังยังยังพูดถึงอ่ะกันอยู่นะครับนะไอ้เรื่องที่แบบ เรื่องราวแบบด้านลบของค่ายนี้ครับผมค่อนข้างเยอะครับนะฮะ โอเค มาดูของ Asiasoft กลับมาที่ Asiasoft ครับผมนะครับมีหลายค่าผมแต่ผมขอพูดแค่นี้กันแล้วกันนะครับนะ ก็ Asiasoft เนี่ย ผมก็คาดหวัง เออคือผมก็คาดหวังนะครับว่า อย่างน้อยอ่ะก็ อาจจะดูแลดีก็เป็นได้เพราะว่า Talesrunner มันก็เป็นเกมวิ่งที่ถือว่าเป็นเกมวิ่ง หนึ่งเดียวของเมืองไทยแล้วแหละหนึ่งเดียวผมไม่รู้ว่ามีเกมวิ่งอย่างอื่นหรือเปล่าหมายถึงเกมวิ่งนะไม่ใช่เกมแข่งรถนะฮะไม่ใช่นะครับนะเออเป็นเกมวิ่งแบบนี้แหละ Talesrunner อย่างนี้แหละอาจจะเป็นเกมเดียวในประเทศไทยก็เป็นได้ครับผมนะฮะนะ Talesrunner ก็ Asiasoft อาจจะดูแลมั่งครับผมอาจจะดูแลเต็มที่นะครับก็ขอให้เป็นแบบนั้นนะครับนะแล้วผมเชื่อว่า Asiasoft เนี่ย ก็ ก็นะก็อาจจะแสดง ความสามารถให้เราเห็นอีกครั้งก็เป็นได้นะฮะนะ นะแต่ว่าช่วงนี้คือเราได้ยินมาว่า ค่ายเนี่ยเขาติด เขาขาดทุนนะ ได้ยินว่าติดลบนะฮะผมไปดูข่าวมาครับผมโอเค ฟึบ นี่ครับ นี่ครับติดลบครับผมและตัวเลขไตรมาสสามปีห้าแปดรายได้ขยับขึ้นผลจากเกมมือถือคือเกมมือถือนี่เองครับผมนะฮะแต่ว่า ก็เนี่ยแหละครับคือติดลบครับผมนะฮะ โอเคแล้วก็ปรับโครงสร้างใหม่ครับผมนะฮะพี่โอเคครับผมนะฮะ อืม นะฮะ นี่ครับ นี่ไง นอกจากนี้บริษัทยังยังเน้นการเติบโตครับผมนะฮะ และจะ เดินหน้าเปิดให้บริการเกมมือถือเพิ่มอีก แปดถึงสิบ เกม และเกม พี ซี อีก สามถึงสี่ เกม ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ Talesrunner นะครับ สามในสี่เกม ซึ่งหนึ่งในสี่เกมนั้นคือ Talesrunner ครับผม Talesrunner ก็เรียบร้อยแล้วครับนะ ไปอยู่กับ Asiasoft แล้วนะครับผมนะฮะนะ โอเค เรามาพูดว่าทำไมมันถึงย้ายค่ายครับ ทั้งๆที่มันอยู่ถึง เก้า ปี เก้า ปีนี่คือไม่น้อยเลยนะฮะนะ ก็มีอยู่ โอเค ผมจะพูดเป็นข้อๆเลยแล้วกันนะฮะ หนึ่ง ที โอ ที อาจจะ เริ่มขาดทุน เริ่มขาดทุน อันนี้ไม่รู้หรือเปล่า อันนี้จริงหรือเปล่าผมไม่รู้นะฮะ นะ แต่ว่ามันก็ไม่น่าใช่นะ แต่ว่า คือ คือเงินของ ที โอ ที เนี่ย มันอาจจะใช้จ่ายแบบ คือเงินใครเงินมันน่ะ คือเงินส่วนเอาไว้พวก จัดการเรื่องโทรศัพท์มือถือ สามจี สี่จี เนี่ยก็ใช้เงินนั่นน่ะไป จัดการเรื่องไอ้พวกเสาสัญญาณมือถืออะไรพวกนี้แหละครับผม ส่วนเงินเงิน เกมออนไลน์ก็คือเงิน เกมออนไลน์ ที โอ ที พวก Talesrunner หรือทาวก็เอาไปใช้ครับผมนะฮะ คือแบ่งๆกันไป คือ คือถ้าจะ คือเอาเงินจาก เอาเงิน เงินอะไรโห ลำบากป่ะ เพราะว่า ที โอ ที มัน มันแบบ มัน มันเปิดสองอย่างไง มันก็คือ เอ้ย สามอย่างเลย ก็คือมีค่ายฟุตบอล ที โอ ที เอฟ ซี ฟุตบอลนะฮะ แล้วก็เกมออนไลน์ แล้วก็ เอาไว้พัฒนา เออ พวกมือทงมือถืออะไรพวกเนี้ยนะฮะ ไอ้พวก โทรคมนาคมอ่ะ นั่นแหละครับนะ มีอยู่สามอย่างนะฮะ เออ นั่นแหละ นะ ก็เป็นได้ <laughs> โอเค เรื่องเงินอาจจะไม่ใช่นะครับผมนะ เพราะคนเติม เติมเกม Talesrunner ก็ถือว่าเยอะดูเยอะเหมือนกันนะครับผม โอเค อาจจะงงก็ขออภัยด้วยนะครับนะ ข้อสองครับผม เจ้าของเกม Talesrunner นะฮะ ที่อยู่เกาหลีใต้เนี่ย คิดว่า พอแล้วมั้ง ที โอ ที คือ คือให้ ค่ายอื่นมาดูแลมั่งครับผม ให้เปลี่ยน เปลี่ยนค่ายอื่นมาดูแลมั่ง แล้ว Asiasoft ก็เลยขอรับหน้าที่มารับดูแลแทน เพราะว่า บริษัทเขาขาด เอ้ย ติดลบนะฮะ ปีที่แล้วเขาติดลบ แล้วเขาต้องการที่จะเปิดเกม พี ซี อีก สามสี่ เกม เขาก็เลยขออาสาไปเอาเกม Talesrunner มาเปิดนะฮะ ก็เป็นได้ครับผม นะครับ นะ หรือ สาม ที โอ ที สู้สุดฤทธิ์ครับ คือสู้สุดฤทธิ์ก็คือหมายถึงว่าพยายามไปเจรจากับ เจ้าของลิขสิทธิ์ Talesrunner ที่เกาหลีใต้แบบสุดตัวแล้ว แต่ไม่ไหวครับ เพราะว่า เจ้าของเกม Talesrunner ตัดสินใจที่จะให้ Asiasoft ดูแลแทนครับ เพราะเขาคิดว่า Asiasoft น่าจะเป็นค่ายที่อาจจะให้วางใจก็เป็นได้นะฮะ เพราะว่าเป็นค่ายที่ใหญ่เหมือนกันนะครับผม ก็เลยตัดสินใจที่จะให้ Asiasoft ดูแลแทนต่อนะฮะ ที โอ ที ก็อาจจะต้อง ต้อง ต้องเคารพตัดสินใจของ เจ้าของเกม Talesrunner นะฮะ ก็เลยก็ ก็โอเค ก็ยอมรับครับผมนะฮะ เวลามันก็เปลี่ยนอย่างนี้แหละครับ เวลา <laughs> เวลาเปลี่ยนอะไรอะไรก็เปลี่ยนนะครับผมนะครับนะ เออ ก็ถ้าถ้าข้อสามนี้เป็นจริงผมก็ตบมือให้กับ ที โอ ที ด้วยนะฮะ ว่าก็โซ่สุดฤทธิ์แล้วเหมือนกันครับผม อยู่มาถึง เก้า ปีครับผมนะฮะ แต่ตอนนี้คือ อะไรเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนแล้วแหละครับนะ นะฮะ ก็ต้อง ไปอยู่กับบ้านใหม่ครับผมนะฮะ ไปอยู่บ้านใหม่นะฮะ อ่า โอเค นะครับผม นะฮะ เรามาดูเรื่องของคอมเมนต์กันดีกว่านะครับนะ นะ จากพี่เจมส์เจรเนอร์ผมนี่คือ เอ่อ ชื่อของเขานะฮะ ไปติดไปเพิ่มเป็นเพื่อนก็ได้นะ <laughs> ไม่รู้ว่าเขาจะรับหรือเปล่านะครับผม แต่ว่าผมกับพี่เจมส์ก็เหมือนเหมือนกันเนาะ เพราะว่าผมก็ติดตามพี่เจมส์เหมือนกันครับผมนะครับนะ มีคนแสดงความคิดเห็นผมก็ผมก็ ผมก็กดไลค์นะฮะ เออ นะครับผม มาดูความคิดเห็นกันดีกว่านะครับผมนะ ถือว่าเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเค นะครับ มีหลายคนบอกว่าไม่อยากให้ปิดเลย <laughs> ไม่ได้ปิดนะครับนะ แค่ย้ายค่ายนะครับผมนะฮะ โอเค มีคนบอกมาว่า มีคนคอมเมนต์ว่า พี่เจมส์ค่ายนั้นเนี่ยมันจะดีหรอ เซิร์ฟมันอะโปรแพง เซิร์ฟอะไรครับ หมายถึงค่ายเกมใช่ไหมครับ โอเค คือค่ายมันอะโปรแพง แล้วก็ปิดไปหลายเกมด้วย เออ ใช่นะฮะ ผมก็กลัวๆเหมือนกันนะฮะตรงนี้ นะ นี่ครับ ส่วนคอมเมนต์จากคนนี้นะครับผมเขาเขียนว่า มันรู้สึกไม่เหมือนเดิมอ่ะพี่เจมส์ แล้วเกมนี้เขาก็เปิดมานาน จะมาปิดเพราะว่าการย้าย ไป เฮ้ย เพราะการย้ายค่ายหน้าเลือดนี่แหละ นะ เอ้ย จะ จะมาปิดเพราะการย้ายค่ายเป็น ย้ายค่ายหน้าเลือดนี่แหละ น้ำตาแทบเล็ด หลังผมรู้ว่า ที โอ ที ดีขึ้นเรื่อยๆนะ แต่ได้กำไรน้อย ก็ยังเปิดให้เราได้เล่นกันจนถึงทุกวันนี้ โอ้โห นี่สุดยอดนะ คือ ที โอ ที นี่ได้เงินน้อย แต่ว่าก็เปิด เปิดให้ผู้เล่นได้เล่นกันนะจนถึงทุกวันนี้ อันนี้ผมก็รู้สึกซึ้งนะ เออ ถึงแม้ว่า ที โอ ที ขาดทุน ที โอ ที ก็แบบเปิดให้ผู้เล่นแบบเต็มที่อ่ะนะฮะ จัด จัดโปรโมชั่นอะไรให้เต็มที่นะครับผมนะฮะ นะ แล้ว ตอนนี้คือแบบสู้ไม่ไหวแล้วนะฮะ นะ เอ ที Soft เอาไปแดกเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเค ค่ายนี้มันเอากำไรเป็นที่ตั้งนะพี่เจมส์ พอไม่ค่อยมีคนเติมก็ปิดไป ไม่เคยสนใจว่าผู้เล่นจะเป็นยังไง ไอ้นี่นี่กันผมก็กลัวเหมือนกันนะ นะ เออ <laughs> เพราะว่าค่ายนี้มันก็ล่อกำไรเนาะ เอ เอ ที Soft นะครับผม นะ นะผม ชีวิตต้องดำเนินต่อไปครับผม เชี่ย เอ ที Soft <laughs> เชี่ยเลยเหรอครับ แต่ผม แต่ผมพูดว่า เฮ้ย เอ เฮ้ย เฮีย เอ ที Soft นี่หว่า เออ นะครับผม ค่ายนี้ของแพงมากครับ อ๋อ เอ ที Soft ใช่ไหม นั่นแหละครับ นะฮะ <laughs> เออ แล้วผมก็กลัวหนึ่งอย่างนะ ก็คือไอ้ login อะ login รับของอะ ผมกลัวว่า เอ ที Soft อาจจะตัดระบบนี้ทิ้งออกไป ถ้ามันตัดจริงตายครับ <laughs> ชุดเชิ้ตไอ้พวกไอ้พวกสัตว์เลี้ยงอ่ะไอ้พวกค้อนมหัศจรรย์เนี่ยโอ้โหคือต้องเติมเงินอย่างเดียวถึงจะอยู่รอดนี่ผมก็ต้องขอ bye bye กับ Talesrunner แน่นอนนะถ้า Asiasoft ทำกับทำกับผมแบบนี้นะคือตัดระบบ login รับของประจำวันออกไปนะฮะอันนี้ผมกลัวนะฮะกลัวเหมือนกันนะ เออแต่ Asiasoft ผมไม่ทำหรอกนะฮะแต่ถ้าทำขึ้นมาจริงๆก็ตายครับนะฮะตายแน่นอนนะฮะ ชีวิตต้องดำเนินต่อไปครับผมนะฮะยังไม่สิ้นต้องดิ้นต่อไปนะครับผมนะฮะก็มองในแง่ดีครับว่าอย่างน้อยมันก็ไม่ได้ไม่ได้ไปอยู่ค่ายเหี้ยๆจังไรอย่างไอ้ค่ายนี้นะฮะนะคือถ้ามันอยู่ปุ๊บกูตายนะฮะนะมันเคยเกิดขึ้นแล้วครับผมนะฮะโอเค โอเคเดี๋ยวผมเข้าไปที่ winner ครับผมของสิงคโปร์นะฮะ แล้วทำไมแม่งมันโหลดช้าจังวะ <laughs> นะครับ มันโหลดช้าซะเหลือเกิน นะฮะ โอเคครับผมพี่เจมครับผมนะพี่เจมโพสอะไรมั่งครับผมนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาอ่านด้วยกันนะครับนะ มีดีใจก็ต้องเสียใจปกติอยู่แล้วไม่มีทางที่จะไปทางด้านเดียวได้เสมอไปหรอกเกม Talesrunner ผมก็เล่นเกมมาเกมนี้มาตั้งแต่ปีแรกๆเลยเวลานี้ ก็ยังเล่นอยู่แต่อาจจะห่างหายไปบ้างเพราะว่าต้องแบ่งเวลาทำงานครับผมอันนี้สุดยอดครับแต่สำหรับตอนนี้เป็นการย้ายค่ายพัฒนาผมรู้ว่ามันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปผมเติมให้นะฮะมันจะได้ซึ้งกว่านี้ครับผมแต่เกมนี้จะไม่หายไปจากเราเท่านี้ก็ดีแล้วขอบคุณมากๆสำหรับที่ผ่านมาสำหรับครั้งที่ผ่านมาครับผมนะ ที โอ ที ผมรู้สึกมีผมรู้สึกอบอุ่นมากจริงๆรู้สึกมีความสุขมากๆเลยครับว้าวสุดยอดนะฮะนะ นี่แหละครับผมสิ่งที่พี่เจมส์โพสต์ออกมานะฮะเมื่อสามสิบแปดนาทีที่แล้วนะครับผม นะครับ นี่ครับ นี่คือวินวินวินนิ่งไอ้ Winner ออนไลน์ผมของสิงคโปร์ครับมีเกม Talesrunner อยู่ในนี้ด้วยนะฮะเออ มีเกม Talesrunner อยู่ในนี้ด้วยนะฮะนะเออดีนะครับที่ Talesrunner เซิร์ฟไทยเนี่ย เจ้าของเจ้าของ Talesrunner ของเกาหลีใต้อ่ะ ไม่คิดที่จะเอา Talesrunner ไปอยู่ค่ายจังไรค่ายนี้นะฮะดีแล้วแหละครับไม่อย่างนั้น <laughs> bye bye ครับ Talesrunner ลาก่อยครับเพราะว่าไอ้ค่ายนี้คือเปิดแป๊บเดียวปิดอีกแล้วเปิดแป๊บเดียวปิดอีกแล้วนะฮะทั้งฟรีออนไลน์นี่ก็เปิดแป๊บเดียวก็ปิดนะฮะ bye bye ครับผม นะฮะ ไม่ไหวครับแย่ครับผม <laughs> นะครับนะ เออโอเค นะครับผมโอเคครับผมก็ก็คงแล้วก็โอเคพูดต่อดีกว่าครับผมนะมีมีเยอะจริงๆครับผมก็คือเรื่องของอนาคตของ ที โอ ที ออนไลน์นะครับผมหรือว่า ค่ายเกม ที โอ ที นี่แหละครับนะฮะว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรครับผม อนาคตครับผมนะฮะนะโอ้มีการเปลี่ยนโปรไฟล์ครับนี่ครับมีการเพิ่มรูปภาพแล้วครับนี่ครับ โอ้โห ช็อกไหมครับโอเคต่อนะครับ อนาคตของ ที โอ ที ออนไลน์ครับผมจะเป็นยังไงตอนนี้ ที โอ ที ครับผมหลังจากวันที่หนึ่งพฤษภาคมเป็นต้นไปจะเหลือแค่เกม Toywars เกมสุดท้ายเกมเดียวจากครั้งอดีตเมื่อก่อนมีทั้งหมดห้าเกมแต่จากนั้นก็ถูกปิดไปเรื่อยๆครับผมเหลือแค่สองเกมก็คือ Talesrunner กับ Toywars และตอนนี้ ก็ เหลือแค่ Toywars เกมเดียวแล้วแหละนะฮะ นะ อ่า โอเคก็ หลังจากที่หลังจากหนึ่งพฤษภาเป็นต้นไปครับผมนะฮะ ก็จะเหลือแค่เกมเดียวแล้วครับผมผมเชื่อว่า ที โอ ที อาจจะ ตัดสินใจที่จะลงทุนกับ Toywars เต็มที่จัดหนักเต็มที่เพราะว่ามันเหลือแค่เกมสุดท้ายแล้วนะฮะต่อให้ขาดทุน ที โอ ที ก็จะจะก็จะ ปฏิญาณว่าจะเปิดต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะสุดความสามารถนะครับผมนะฮะนะก็ เราต้องรอดูครับว่าอนาคตจะเป็นยังไงต่อไปนะครับผมนะฮะแล้วทีแล้วเขาก็บอกมาว่า อนาคตอาจจะอาจจะมีเอ่อเกมออนไลน์ตัวใหม่ของเรานะฮะนะ เอ่อต้องรอลุ้นกันครับว่าจะเป็นเกมอะไรครับผมนะฮะนะ ที โอ ที ก็ พยายามที่จะกู้นะฮะชื่อเสียงมาให้ได้นะครับผมนะฮะในฐานะที่เป็นเกมที่ ก็ใหญ่ไหมก็ใหญ่นะครับผมใหญ่เหมือนกันนะฮะนะก็สู้ๆครับผมนะฮะค่ายนี้นะผม ผมเล่นเกมที่ผมเล่นเกม Talesrunner มาตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ แล้ว ผมก็รู้สึกมีความสุขมากนะฮะตั้งแต่ สมัยที่ด่านบอส เอ่อไฟนรกโลกันนะคือด่านบอสมีแค่สองด่านก็คือ ด่านหุ่นยนต์กับด่านไฟนรกโลกันครับผมตอนนี้ ตอนนี้มันก็ พัฒนาอะไรเยอะบ้างมากมายนะครับ ตลอดระยะเวลาที่ผมเล่นมาถึง ห้า ปีนะครับผมเล่นเกมนี้ตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด จนถึง สองพันสิบหก อาจห่างหายไปบ้างเหมือนกับพี่เจนี่แหละนะครับผม นะก็ เออก็มีความสุขมากเลยนะฮะ หลังจากหลังจากนี้เป็นต้นไปนะฮะหนึ่งพฤษภาคม ผมก็ฝากความหวังให้กับ Asiasoft แล้วนะฮะนะว่า ขอให้ดูแลเกมนี้อย่างเต็มที่เพราะเกมนี้คนเล่นก็เยอะผมก็เล่นพี่เจมก็เล่นทุกคนเล่นกันหมด นะฮะใน channel ผมก็มีคนเล่นเกม Talesrunner ก็เยอะเหมือนกันนะฮะ ขอร้องว่าดูแลเกมนี้ให้สุดความสามารถโปรอย่าแพงอย่าเอาแต่เงินของผู้เล่น นะฮะอย่ามัวอย่าเห็นแก่ตัวอย่าเอาอย่าแบบโปรแพงๆอ่ะนะฮะไม่ใช่โปรแพงๆอ่ะฮะให้คนเล่นน่ะเติมแบบเสียตังค์เป็นแบบหลายพันนะครับกับ หลายพันสองสามพันนี่ไม่ไหวนะครับนะผมก็ไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้นหรอกนะฮะนะอืมแล้วก็เรื่องโปรเนี่ยผมก็กลัวมากเหมือนกันครับผมเพราะ Asiasoft เนี่ย ผมไม่รู้ว่าค่ายเนี้ยเขาจริงจังเรื่องโปรหรือเปล่านะฮะ เพราะว่า ที โอ ที นี่เขาจริงจังมากๆ เจอโปรแบนสถานเดียว แบนแบบแบนถาวรด้วย ส่วน Asiasoft ผมไม่รู้ว่าเขาจริงจังมากแค่ไหน ถ้าไม่จริงจัง เราอาจจะได้เห็นโปร Talesrunner เกลื่อน เกลื่อนเซิร์ฟเลยเหมือนกับ X-Shot ก็เป็นได้นะครับ ถ้าเป็นแบบนั้นจริง ผมก็ขอลาก่อนกับ Talesrunner นะฮะ ไม่ไหวครับ เอาเปรียบจนเกินไปครับ ไม่ไหวนะฮะ นะ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผม ที่ดูแลผมมานะฮะ ทั้งตั้งห้าปีนะฮะ นะ ตอนนี้ก็ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปแล้วนะฮะ มันคงไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว โปรอาจจะไม่เหมือนเดิมอีกแล้วนะฮะ ที่มันจะมาทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนนะฮะ มันอาจจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะฮะ ก็ ก็ขอฝากแล้วกันนะฮะสำหรับ Talesrunner นะครับผม live stream ครั้งสุดท้ายของเกม เอ้ย Talesrunner นะครับผม live stream ครั้งสุดท้ายของ ที โอ ที นะฮะ นะครับผม เจอกันครับผมในวันที่ สามสิบ มีนาคมนะฮะ ใช่ไหม สามสิบไหม เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่มันมีนา <laughs> เออ วันที่ ยี่สิบเก้า ผม เมษายนนะครับ เพราะว่าวันที่ สามสิบ ผมทำงานนะฮะ นะ ทำงานผม หรือไม่ผมอาจจะไลฟ์วันที่ สามสิบ ครับผม ประมาณสัก เอ่อ ห้าโมงเย็นหกมั้งนะฮะ นะครับ เพื่อเป็นการเล่นครั้งสุดท้ายครับผม ของ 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 Talesrunner ค่าย ที โอ ที นะครับ วันที่ สามสิบ เมษายนนะฮะ อาจจะมาเย็นหน่อยประมาณสัก หกโมงอ่ะ หรือว่า ห้าโมงครึ่งครับผม เป็นต้นนะฮะ นะ แต่ผมไลฟ์แน่นอนครับ วันที่ สามสิบ เมษายนนะฮะ แล้วก็หลังจากนั้นก็เจอกันใหม่ครับผมนะฮะ ที่ Asiasoft นะครับผม นะฮะ ผมจะถ่าย ผมจะไลฟ์เกม เอ่อ Talesrunner ไปเรื่อยๆนะครับผม นะฮะ แม้จะอยู่ค่ายไหนก็ตาม ผมก็จะไลฟ์ไปเรื่อยๆครับผม นะฮะ นะ นะฮะผม โอเค ขอบคุณนะครับ ที่ ที่ฟังผมบ่นนะฮะ ขอบคุณนะครับ นะ วันนี้ผมบ่นเยอะมากครับผม เพราะว่าเรื่องเยอะจริงๆนะครับ นะ แล้วหวังว่าผู้เล่นเก่าๆนะครับ ผู้เล่นที่ ที่ ที่เป็นเพื่อนกับผมคงจะตามผมนะครับ ไป ไปอยู่ Asiasoft ด้วยกันนะฮะ ไม่ใช่ว่าทิ้งแล้วทิ้งไปเลยนะ ไม่ใช่นะฮะ นะ ผมยังอยู่นะครับ ผมยังอยู่นะฮะ นะ ชื่อเด็กซ่าผม แต่ แต่ว่า <laughs> ผมไม่ได้เป็นเด็กนะฮะ เพราะผมก็อายุเกือบยี่สิบแล้วนะฮะ นะ เออ ผมก็เกือบจะอายุยี่สิบแล้วนะ ปีนี้ก็ยี่สิบแล้วนะครับ นะ ก็ตามผมมาด้วยนะฮะ นะ เจอกันครับผมที่ Asiasoft Talesrunner Thailand Asiasoft นะครับผม นะ ทุกอย่าง ก็ขึ้นอยู่กับเวลาแหละครับนะ <laughs> ว่า Talesrunner จะเป็นยังไงต่อไปหลังจากอยู่ค่ายใหม่นะครับนะ ก็ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับ ที โอ ที ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมนะฮะที่ได้สนุกมา มามากมายก่ายกองนะครับผมขอบคุณแฟนๆ Talesrunner นะครับผมที่ติดตามนะครับนะ นะฮะแล้วเจอกันใหม่ครับผมนะครับผม นะฮะเดือนหน้า live stream See you again Talesrunner ที โอ ที นะครับผมแล้วสวัสดี Talesrunner Asiasoft หนึ่งพฤษภาเป็นต้นไปครับผม สวัสดีครับ